นี่เป็นว่าวตั้งแต่โบร่ำโบราณพาเล่น
หาหลักมาผูกไว้นี่ตูน
อู้ เพียดขึ้นงามนิ่งเลยเพียด เพียด
โอ้เท่าเลย
เออ เบิ่งนั่นพี่น้อง
เขาตั้งส่ำใด เอาลอยส่ำใด อันเนี้ย เนี่ยเนาะ เวลาเฮาก็แหย่เลยครับ ทำไม้แทงเลยแล้วก็ผูก
ล็อกไว้
ขัดไว้แบบนี้ครับ
เออ เอาพี่น้อง บาดนี้ เพียดเพิ่นสิพามาเบิ่ง ก่อนสิมาเป็นว่าวปัจจุบันนี่ ว่าวสมัยก่อนเขาเล่นว่าวหยังกันเนาะ ตั้งแต่ยุคโบร่ำโบราณ
ก่อนสิมาเอาไม้ไผ่มาทำ
เออ ก่อนสิมาเป็นไม้ไผ่มาเป็นทำว่าวนี่
เป็นว่าวสองห้อง หรือว่าว่าวจุฬา หรือว่าว่าวสารพัด ในตอนเนี้ย มันมีว่าวหนึ่งที่โบราณเพิ่นเล่น คนผู้เฒ่า
เออ
เพิ่นพากันเล่น เริ่มจากที่เข้านาปลาแล้ว มันมีแนวเฮ็ด
เออ ให้ลูกให้หลานเล่นแต่สมัยก่อนมา
สมัยก่อน คือคนโบราณ คน เพิ่นได้หยังมาเฮ็ด เดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งว่า
อ้าว
เพิ่นเอาหยังมาเล่นกันครับ นี่ครับ
เออ นี่
นี่ครับ
นี่คือว่าวโบราณแท้ แต่สมัยก่อน
โบราณแท้ พี่น้องฮู้บ่ครับ อันนี้คือหยัง อันนี้คือกาบไม้ไผ่ ไม้ไผ่สังไฟ
เออ
ไม้ไผ่สังไฟครับ
บ้านเขาเอิ้นจะได้เพียดว่าวเนี่ย เขาเอิ้นว่าวลานบ่
ว่าว
ว่าวกาบลาน
ว่าวกาบลาน
เออ กาบลาง
กาบลาง
เออ ว่าวกาบลาง มันเป็นกาบของไม้ไผ่เนาะ
กาบของไม้ไผ่สังไฟ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆครับ
เออ
วิธีเฮ็ด
แต่โบราณโบราณเพิ่นสอนมา
นี่คือผมนี่เฮ็ดแล้วนะครับนะ วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆครับ เฮาก็กะเอาเลยว่า
เจาะตรงกลาง
เอาเข้าตั้งส่ำใด เอาลอยส่ำใด อันเนี้ย เนี่ยเนาะ เวลาเฮาก็แหย่เลยครับ ทำไม้แทงเลยแล้วก็ผูก
ล็อกไว้
ขัดไว้แบบนี้ครับ
เออ ใส่เพียดลองดึงปล่อยเบิ่งดู
มันก็สิได้
โอ้
มันสิได้มา นี่เนี่ยครับ
เออ
เนี่ยมันต้องไปทุ่งนา มันจัง
เออ มันต้องไปลมเนาะ
นี่ครับ เนี่ยเห็นบ่ครับ
เออ เออ
มันก็ขึ้นอยู่นี่ คนโบราณแต่กี้
เออ
เพิ่นเฮ็ดให้ลูกให้หลาน เอายั่วลูกยั่วหลานแต่กี้
เออ
มันก็ขึ้นอยู่ครับ
เออ
เนี่ยเห็นบ่
เออ นี่คือเป็นว่าวกาบลาง แต่สมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นพาลูกพาหลานเฮ็ด
แม่นครับ เนี่ย ขึ้นอยู่
เออ อุ้ย ขึ้นพุ้น พุ้น เบียด อุ้ย ขึ้นแบบงาม เบียดพุ้น พุ้น นี่ แล้วเป็นว่าวสมัยก่อนบุกเบิก เออ พุ้น นี่
เอาเชือกยาวนี่ขึ้นสูงขนาดนี้นี่
เออ นี่เป็นว่าวตั้งแต่โบราณโบราณพาเล่น
หาหลักมาผูกไว้นี่ตูน
อู้ เพียดขึ้นงามนิ่งเลยเพียด <laughs> นี่คือเป็นว่าวบุกเบิกเนาะเพียดเนาะ
เบิกแท้ๆเลย โบราณเห็นบ่ครับ เข้าพอดีเป๊ะ
เออ เข้าก็พอดีเป๊ะ <laughs> ที่ พูดเพียดขึ้นงามซ้ำ เพียดสิพามารีวิวว่าวสมัยโบราณเนาะเพียดเนาะ ว่าวสมัยก่อนตั้งแต่โบราณโบราณ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่น 100 กว่าปี เอ้า เพียด
มันสิขึ้นบ่
นี่ ว่าวกาบลางเนาะเพียดเนาะ
กาบลาง กาบไม้ไผ่สังไฟ มันออกหน่อล่ะ มันก็จะสลัดกาบนี่ออก
สมัยก่อนผู้เฒ่ายังคิดบ่ได้รูปทรงว่าวเนาะ
เพิ่นยังคิดบ่ทันได้
ก็เลย
เอากาบลางมาแล่น
เออ เอา หาลงเลยพี่แอด เอา ลงมาเลยพี่แอด เอา อุ้ย พี่แอดขึ้นได้ พู้นเบิ่งพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ เอ้า โอ้ นี่ ว่าวโบราณโบราณแท้พี่แอด เออ เบิ่งนั่นพี่น้อง ห่าน เห็นบ่นี่ นี่เนาะพี่แอด ก่อนสิมาเป็นว่าวปัจจุบันนี่ สมัยก่อนเขาใส่ว่าวนี่แหละ
ต้องไปสักหลักอยู่ตรงหน้า ให้มันอันนั้นไว้พอดีเลย ขาดว่าวได้บาดนี้เนาะ เออ ได้ก็สิได้ไปถึงโค้ง ลุงนิก
ก่อนสิมาเป็นว่าวปัจจุบันก็ว่าวนี่เนาะพี่แอดเนาะ
เฮ็ดว่าวนี่แล้วมาก่อน